สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บางนานะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรายการ VIP นะครับ Happy Birthday CIF นะครับ รอบแรกนะครับ รอบนี้เป็นการพบกันระหว่างนะครับ ทีมเหน่งบ้านว่านะครับ เนี่ยครับ โอเค เอาเลย พบกับทีมแฟดทหารเรือนะครับ นี่ครับเสื้ออาจจะเหมือนกันนะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะแต่ใช้ชื่อคนละชื่อนะครับ
เจอแอดมินแล้วครับโอ้ยแอดมินสุดหล่อครับ
ดีครับพี่
มาใครเนี่ยเมียแฟน
คนเดียวเลยวันนี้
จริงเหรอ เอามาเล่นพรุ่งนี้เหรอ
เปล่ามาไลฟ์สดเฉยๆตรงนี้ไม่ได้เล่นครับ
มาเล่นอย่างเดียวแล้วพรุ่งนี้เล่นมั้ยน่ะ กลับเลยเหรอ
ไม่ได้กลับว่าอยู่ครับ
ก็อยู่ไลฟ์สดไม่เล่น
ครับ ไม่ได้เล่นครับพี่
อ๋อช่วงนี้หารายได้อยาก
สู้เขาไม่ไหว
เนี่ยดูเดี๋ยวดูดีสองเกิดถ้าไม่มีเดี๋ยวมาช่วยพี่กัน
ได้ มาดูนะครับหมายแรกนะครับพี่โสนะครับทีมแฟดทหารเรือนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนะฝากกดไลค์กดแชร์นะวันนี้เราอยู่กันถึง รอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ วันนี้มีผู้เล่นใน แนวหน้าของประเทศไทยมา เยอะมากนะครับวันนี้ครับ มาดูครับลูกตีสมชายสะพายเป้นะครับ ยกไปลูกแรกจอดเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามปรับมุมกล้องให้นะครับตอนนี้เกมแรกนะครับเดี๋ยวเรา มาดูครับลูกตีน้องทีนะครับลูกนี้ ลูกตีโอ้ยต่อหัวลูกนี้ครับ ลูกที่สองของน้องทีครับ โอ้โหเทิร์นหัวนะไม่รู้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ น่าจะเปลี่ยนแล้วนี่ครับ ปีโสนะครับมือเข้านะครับปีโสบางนานะครับ มือเข้าของทีมแฟดทหารเรือนะครับ ได้ครับไม่เป็นไรครับได้ครับได้ นี่พี่โสครับเข้าดีมากนะครับ มาดูครับ ลูกตีของบูมบ้างนะครับ บูมเข้านะครับขออภัยครับโอ้โห ไม่เปลี่ยนนะครับบูมนะครับ เดี๋ยวผู้ชมอาจจะงงนะครับนี่ครับ ทีมเหน่งบ้านว่านี่ประกอบไปด้วยนะครับเหน่งบ้านว่านะครับบูมราชบุรีแล้วก็น้องทีสุโขทัยนะครับ ส่วนทีมแฟลตทหารเรือนี่เป็นประกอบไปด้วยนะพี่โสบางนานะครับ สมชายนะครับแล้วก็แก๊ป นครนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะแยกไม่ออกนะพอดีใส่เสื้อเหมือนกันนะครับแต่ใช้ชื่อคนละชื่อนะครับ แก๊ปบอกว่าตีสองรับสองนะครับเดี๋ยวมาดูสมชายครับ เอาละครับแก๊ปตีเปลี่ยนก่อนนะครับลูกนี้ แก๊ปปี้นะครับนี่ครับจอดเลยครับตีรับ5นะครับแก๊ปปี้ครับ อย่าโยกนะครับตีลูกดำนี่ครับรับ5นะครับ <laughs> เถียง ยังเถียงกันอยู่นะครับ แก๊ปปี้นะครับตีไปนะครับ กี่แต้มไม่รู้ครับ4หรือเปล่าครับใช่กี่แต้มอ่ะ ใช่ กี่แต้มอ่ะ กี่แต้ม4แต้มนะครับทีมแฟลตทหารเรือนำไปนะครับ ขออนุญาตทุกท่านนะเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นะครับ คู่นะครับ เอาละมาดูครับนี่ครับลูกเข้าป๋าเหน่งนะครับ โอ้โหนี่ครับ ทีมแฟลตทหารเรือนะครับนำไปนะครับ4-0นะครับ โอ้โหแกปปี้ตีเป้าออกนะครับลูกนี้ รอดไปนะครับไม้นี้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ กรุงเทพมหานครนะครับ บางนานะครับวันนี้อยู่กับรายการ VIP นะครับ Happy Birthday เสี่ย F นะครับ ทีมแฟลตทหารเรือนะครับนี่ครับพี่โสครับนำไปนะครับ4-0โอ้พี่โสเข้าตรงนี้ห่างเมตรกว่าเลยนะครับไม่ถึงเป้านะครับ นี่ครับ พี่เหน่งบ้านว่าเข้าไปตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็นเป้าเลยนะครับ สมชายเข้ามาตีนะครับ นี่ครับใครที่เป็น FC สมชายนะครับ ชายสปายเป้นะครับ ตีตรงนี้เฉียวเฉียวไปนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ เอาละพี่โสก็จะเข้าก่อนนะครับลูกนี้พี่โสดรอปไปโอ้โห ไม่ถึงนะครับไม้นี้นะครับเป็นโอกาสของทีมเหน่งบ้านว่านะครับ จะตีตื้นเข้ามานะครับ FC น้องบูม สองทีมเสื้อเหมือนกันเลยใช่ครับ จริงๆเป็นทีมงานเดียวกันนะครับแต่ว่า ยังไงก็ต้องเจอกันนะครับก็เลยใช้คนละชื่อนะครับ เดี๋ยวอัปเดตสกอร์ให้นะครับ รอชมผมทำการแสดงผมไม่ได้เล่นนะครับต้องขออภัยนะครับน้องน็อตครับ มากรุงเทพนี่ มีแต่มือที่สู้ไม่ได้แล้ว มาดูครับลูกตีสมชายสะพายเป้นะเดี๋ยวอัปเดตสกอร์ให้นะสักครู่นะครับ โอ้โหนี่ครับ สกูถอยนะครับลูกนี้ครับ
ครับกำลังเกือบมาท่านเลยได้ไม่ได้นะ
น้องทีไม่ยอมนะครับเนี่ยซ้อมอยู่ด้วยกันนะครับ น้องทีจะตีสวนครับลูกนี้ โอ้โหน้องทีครับตีนะครับยังไม่ตายนะครับ นี่ครับ มาดูครับ ลูกที่สองของสมชายนะครับ โอ้โห สลับอีกแล้วครับ นี่ครับได้เป้ช่วยนะครับ เป้สีชมพูเนี่ยแม่นนะครับ แต่เหน่งหล่อจังใช่ครับ พี่เหน่งนี่ไปที่ไหนนี่มีเมียที่นั่นนะครับ <laughs> เอาแล้วบูมกันลูกนี้ หมดมือแล้วครับ มาดูน้องทีบ้างนะครับลูกสุดท้ายจะทำยังไงครับ ทีดรอปมาลูกนี้เปลี่ยนนะครับเอาแล้วครับ มาดูครับแก๊ปนครจะตีลูกนี้ครับ ตีรับหนึ่งนะครับเหลือทั้งหมดโอ้โห4ลูกเลยครับ มาดูลูกตีแก๊ปปี้จอดอีกแล้วครับ2แต้มนะครับ คู่นี้ไม่น่ามีราคานะครับเนี่ย ถ้าเล่นโดนแน่ครับ แกปปี้ตีลูกนี้ น่าจะ ได้2แล้วครับมาดูครับพี่โสจะเข้าเก็บแต้มนะครับ3แต้มแล้วครับตอนนี้ มาดูลูกที่4ครับ โอ้โหได้3นะครับเป็นเท่าไหร่แต้มเป็นเท่าไหร่8 7 5นะเฮ้ยพี่หนึ่งได้5เลยเหรอ โอ้โห หมัดหนักทั้งคู่นะครับ7-5นะครับนี่ครับทีม แฟลตทหารเรือบางนานะครับนำไปนะครับ3หัวนะครับโอ้โห7-5เลยครับ โอ้โหพี่เหน่งเข้าไปลูกนี้กอดแกนเลยครับ โอ้โห สมชายไม่ยอมครับลูกนี้ ชายจะตีเลยครับลูกนี้ โยไปควัดครึ่งใบออกได้ครับโอ้โห ป๋าเหน่งอุตส่าห์เข้าไปกอดเบ้านะครับ เฮ้ยเปลี่ยนอีกแล้วครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ยป๋าเหน่ง ลูกที่2ของสมชายครับโอ้โหสลับอีกแล้วครับโอ้โห แม่นเพราะว่าเป้สีชมพูหรือเปล่าครับ
นั่งหนาว
สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง177ท่านนะครับ วันนี้รายการ VIP นะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นรายการ Open นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตสกอร์ให้นะครับวันนี้
เฮ้ยพี่ว่าไงพี่ บูมว่าไงวะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ช่วยกูเลย
น้ำแข็งเขาหยิบฟรีป่ะ
เดี๋ยวไปกินเหล้ากันที่
ฮะ
ไอ้บอลเริ่มโมโหแล้ว เอาไอ้แก๊ปต่อ มั่นใจ ชอบ ว้า
ขอไปทุกท่านนะครับ แชร์เรียบร้อยขอบคุณครับจากปาล์มครับ เพิ่งหนีกันไปไหนนะครับวันนี้เราอยู่กันถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ เท่าไหร่แล้วนะใช้เท่าไหร่ละ17เฮ้ยใครนำเนี่ย โอ้โหหมัดหนักมากนะครับคู่นี้ครับ เหน่งบ้านว่านำไปนะครับ10-7นะครับ นี่เล่นกันแค่4หวยนะครับนี่แต้ม10-7เนี่ยครับ เอาละพี่โส บางนานะพี่โสบางนาจะเข้าก่อนนะครับลูกนี้ เข้าไปลูกนี้ไม่ถึงนะครับสมชายยังไม่ตีนะครับ ให้พี่ เอาแล้วพี่โสขอเข้าอีกหนึ่งลูกนะครับลูกนี้ พี่โสติดมือหรือเปล่าครับโอ้โหอยู่ที่เดียวกันเลยครับเอาแล้วครับ มาดูครับสมชายจะต้องตีลูกหรือเป้าครับลูกนี้ ลูกเกมนะครับ สมชายตีลูกนี้เขี่ยไปครับโอ้โหต้องตีเป้าแล้วครับลูกนี้ สมชายตีเป้าครับ โอ้โหข้ามไปนิดเดียวนะครับ โอ้มาดูแก๊ปนะครับลูกนี้ต้องตีเป้าสถานเดียวแล้วผิดเกมแน่นอนครับ โอ้เรียบร้อยนะครับเกมนะครับดูแล้วครับ เป็นทีมนะครับเหน่งบ้านว่านะครับชนะไปนะครับ เอาแล้วครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะเดี๋ยวได้รับชมต่อนะครับเกมหน้านะครับ เดี๋ยวได้ดูครบทุกคู่แน่นอนครับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ